สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชีย วันที่สองพฤศจิกายนหกสิบเจ็ดเด้อค่ะท่านผู้ชม กับบรรยากาศลมหนาว ลมหนาวมาแล้วค่ะ เอาคลิปนี้น้ำเชียสิพาไปตามแนวทางเลขหลักร้อยเด้อค่ะ พร้อมกับสรุปแนวทางว่าสำนักใดเพิ่นเข้าวังหันเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอามาให้ เอฟ ซี เบิ่ง อ่าเพื่อเพิ่นจะได้เกาะติด ว่าสำนักใดเขาแน่ค่ะ ขอบคุณแนวทางอาจารย์เด้อค่ะ ที่เพิ่นส่งให้น้ำเชีย เอฟ ซี ใจดีค่ะท่านผู้ชมเพิ่นส่งหาให้ค่ะ เอา เลขหลักร้อยพร้อมสรุป แนวทางที่เข้างวดว่างหันพร้อมเด้อค่ะ คลิปต่อไปเจอกันกับพี่ต้อยเด้อค่ะ พี่ต้อยค่ะ นางเอกมาแล้วเด้เฒ่า
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาสิเฮ็ดหยังล่ะ
บักม่วงสุก
เอาเฒ่าเจ้าสิขึ้นได้บ่ล่ะ
นี่ได้อยู่นี่
เจ้า
มีหนึ่ง สองมีผุนมีอีกดิ
เจ้าสูงแค่ร้อยสิบหนึ่งเจ้าสิเอาได้อยู่บ่
ร้อยสิบเนี่ย
ร้อยสิบบ่ร้อยหนึ่ง
เอาอันใด
เบิ่งบักฮุ่งดูร้อยแปดสิบพุ่นสูงเบิ่งเนี่ย
น้ำเชี่ยจะมาใบหัวอีกแล้ว เอาเอาหน่วยนี่เนาะ
เอาสิบ่สองหน่วยพุ่นบ่เฒ่า เจ้าอย่าไปง่อยเด้อ เอาค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวไปเอาเก้าอี้มากัน
ไปเบิ่งแนวทางกันเลยเด้อค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม หลักร้อยน้ำเชี่ยตามมาเอ่อมันเป็นสุริยสันเพิ่นว่าเนาะ
ครับ
ค่ะ ตามมางวดแรกหากับเก่าเลขออกเก้า หกสอง
ครับ
ค่ะ งวดที่สองมาเพิ่นให้หกกับสองหลุดค่ะท่านผู้ชม นี่มาเบิ่งงวดที่สามกันค่ะเพิ่นได้มาแล้วงวดวันที่หนึ่งพฤศเอ่อสิบ งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสิบเจ็ดค่ะเพิ่นได้หนึ่งกับสี่ค่ะ
ครับ
หนึ่งกับสี่ค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อค่ะหลักร้อยตามต่อเพิ่นงวดที่สามเข้าหนึ่งงวดหลุดหนึ่งงวดค่ะ ล่าสุดหลุดค่ะท่านผู้ชมบ่มีมาเทียบให้เบิ่งเด้อค่ะมันหลุดค่ะ
ครับ
เพิ่นได้หกกับสอง คลิปนี้น้ำเชี่ยก็จะสรุปให้ เอฟ ซี เบิ่งนำเนาะ
ครับ
ค่ะ หลักร้อยแคปเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอค่ะ พระเอกตามเคย
ครับ
ค่ะ
จานต้อย
สี่คู่มหัศจรรย์
เขาเต็มเต็ม
เพิ่นไปเน้นแปดสอง เอาผู้ที่เพิ่นเดินดีที่สุดที่น้ำเชี่ยเอ่อเว้าก็ยังบ่หลุดนี่สายแข็งเว้าก็เว้าได้เนาะ
เด็กติดบนล่าง
นี่
ครับ
สายแข็งค่ะท่านผู้ชมค่ะ อ่าอีกท่านหนึ่งก็คืออาจารย์นั่นเก่งนางร่องที่เถ่าเพิ่นเป็นบนเลย
ครับ ครับ
ค่ะ นะคะท่านผู้ชม พอท่อแน่นอนบ่ค่ะท่านผู้ชมเบิ่งแหน่เพิ่นว่าอันนี้น้ำเชี่ยมสิมาสรุปให้เบิ่งเด้อค่ะสรุปให้เบิ่ง เพิ่นว่าหาสองเลยเถ่าหาหาตัวมาใส่เนี่ย เข้าอีหลีเห็นบ่
แม่น
พอท่อค่ะท่านผู้ชม หลักร้อยพอท่อกับเขา เข้าศูนย์ค่ะ หลักร้อย อันนี้แม่เฒ่าแม่นเนาะ
ดับบนเด้อครับพี่น้องเบิ่งดีๆ
ค่ะ
ครับเห็นพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าเพิ่นดับบ่อยู่ อันนี้ดับอยู่เด้อครับผม
เพิ่นคอมเมนต์บ่เถาะ
คอมเมนต์อยู่ <laughs> เก่ามาเชียร์บนนี่สามสองนี่มันลางนะครับพี่น้องบ่เกี่ยว
เลขบนดิค่ะท่านผู้ชมเนี่ย
ครับ
อ๋อเพิ่นอาจจะเห็นสามสอง
แม่น
ค่ะกลับมาเบิ่งใหม่เด้อค่ะกลับมาเบิ่งใหม่ค่ะ
ดับบน
ก่อนเฮาจะคอมเมนต์เฮาเบิ่งดีๆก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม อันนี้คือบนบนค่ะ
ครับ
บนไม่ใช่ล่างค่ะดับอยู่เจ็ดงวดแล้วดินี่ค่ะ ดับบนเด้อ ค่ะนี่เพิ่นปล่อยต่องวดนี่เพิ่นเด่นบ่
เลขติดล่าง
อืมบันเพิ่นมาฟันธงอีกเนาะอันนี้เพิ่นเก่าอยู่นี่เห็นบ่
ครับ
ดับ อ่านพร้อมค่ะท่านผู้ชม
ศูนย์ไปหลักร้อย
ค่ะ แม่กทมเข้าหลักร้อยเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่เบิ่งดูเถ่าอุ้ยแม่แต้มเดียว
แม้สองตัวเดียว
ค่ะ เขาค่ะ นี่อาจารย์แก้งค่อยเอ่ออาจารย์นั่งร่องนี่เลขติดตัวนี้
ครับ
เข้าทุกงวดคือ คือพอชลบุรีนี่ ผู้น่ะ ประกบคู่บ่เข้าเถ่า
แม่
เอาพี่ต่อยมาใส่
ต่อยก็พอท่อว่าหัน
ค่ะกับพอท่อกับแม่กทม
แม่น
ค่ะ นี่หลักร้อยเห็นบ่เข้า
หลักร้อยของน้ำเชี่ยงวดนี้เสี้ยนเพิ่นเข้าหลายคนอยู่เด้อ
ค่ะ
นี่ครับผมเอาอยู่
ทีมงานซีสำนักนี่
หนึ่งนี่เสียวขนาดเลยครับผม
ป้าสามงวดเลยดิเถ่า
ก็มาเสียลางนี่
ค่ะ นี่ค่ะ แอดแสงเดือนเข่าอีกค่ะท่านผู้ชมเห็นบ่
นี่ครับผม
เลขบ่มานำกันอีกเอา ห้าหกเห็นคนประกบอยู่สี่หกหมู่นั่น สามห้าสำหรับบนเด้อนี่บนค่ะ เลขเพิ่นอ่าเอแสงเดือนเพิ่นจะมีตัวที่ว่า หลักสิบกับหลักหน่วยแล้วบัดนี้สี่ตัวนี้กลายเป็นดับพร้อม
แม่น
ดับหยังดับคู่บ่มานำกัน
บ่ อ่า ครับ
พอนนเข้าอีกแล้วสามเห็นบ่ สาม นี่เข้าดีค่ะท่านผู้ชมนี่นี่นี่ พอนน เลขบ่มานำกันกับแม่นค่ะ พ่อน้องพีสูตรนี้เดินดีค่ะท่านผู้ชมนี่นี่
ติดตลอดเนาะ
ติดตลอดค่ะ เพิ่นว่าส่วนมากสิติดบนแม่นอีหลี โอ้น่าเสียดายสิออกสี่สิบก็บ่ออกสี่สิบเนาะ
แม่นอยู่
สูตรเก่ามาเชียร์ไปหลักร้อย อาจารย์ขอนแก่นโอ้
โอ้เต็มเต็ม
อืมวิ่งสองสองสามลางอีกเอา ค่ะห้าคู่อาจารย์ขอนแก่นเนาะ
ครับ
ค่ะเข้าเข่าให้เบิ่งค่ะรอเพิ่นก่อนเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะคลิปนี้อันนี้น้ำเชี่ยก็ลงให้แล้วแต่ต้นคลิปค่ะมาปิดนะคลิปก็ ลงให้อีกค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นเลขหลักร้อยหนึ่งกับสี่เด้อค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วหลักร้อยหนึ่งกับสี่ค่ะหนึ่งกับสี่ปล่อยให้ต่องวด น้ำเชี่ยปล่อยมาแล้วงวดนี้คืองวดที่สามค่ะงวดแรกเข่าเด้อค่ะเข้าที่เก้าค่ะงวดสองมาว่าหันหกกับสองหลุดค่ะท่านผู้ชมนี่งวดสามเด้อค่ะให้หนึ่งกับสี่ค่ะเป็นจังไดค่ะท่านผู้ชมแนวทางที่น้ำเชี่ยสรุปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งค่ะ ก็ติดอย่าเผลออย่าผาดเด้อค่ะแต่ว่างวดว่างหันนี่ถึงว่า ออกเบิ่น น้ำเชี่ยก็มีแนวทางเลข อ่า ลางที่สิประกบให้ เอฟ ซี เบิ่งอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม แล้วก็มี แนวทางบน ที่แม่ เอฟ ซี ที่เพิ่นส่งให้ อ่าอยู่ในไลน์หลายท่านอยู่ค่ะน้ำเชี่ยก็ได้เบิ่งแล้วค่ะ ว่าเลขเพิ่นเขาอีหลี อ่าค่ะ ว่าเลขเพิ่นเขาอีหลีน้ำเชี่ยก็จะมาประกบให้คืนนี้เจอกันกับพี่ต้อยเด้อค่ะท่านผู้ชมเอาคลิปนี้ก็สิ เอาบักฮุงต่อค่ะ
หุ้งสูงหุ้งต่อ
โอ้ยบักฮุงสุกกันละ
อ่า งามเนาะ
ฮาดค่ะท่านผู้ชม
มาเด้อครับพี่น้องกินหมกหุ้งสุก
ผลไม้
อืม
<laughs> ข่อยถือข่อยบ่มีมือถือแล้ว
คักเนาะ
อืม
พูดเอาอยู่บ่กินท่านบ่ล่ะ
มันก็ต้องเอาอันนั้นสิกินก่อนเด้
ก็ลอกมา
กะลอกกินก่อน
หุ้งสุก
ถึงบ่เนาะน้ำเจ้านั่นเฒ่า
โอ้บ่เนี่ยเลยบ่ โอ้ยมันกินแล้วตัวนี่
ฮะ
กินไปแล้ว
กะลอกกินแล้วบ่ปล่อยปล่อยไว้ให้เพิ่นกินนำค่ะนะ
แม่น
ปล่อยไว้ให้กะลอกกินนำป๊าด
ทำนี่ละ
งามพร้อมดินั่นน่ะ
แม่นงามอีหลีครับ
ป๊าด เอาใส่หน้ากันนะ เอามีฮอดตัว <laughs> อยู่ข้างเฮียนก็สุกหลายค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
หมักสีดากะกินบ่ทันก็เอาไปให้ไก่กินอีกโอ้ยเสียดายหมักสีดาเนาะ
อืม
ค่ะป๊าด
เอามาเลยครับผม
เอาไปแช่เย็นเด้อเฒ่าในตู้เย็นมื้อแลงค่อยกิน
ตู้แช่เนาะ
แม่นมากินนำกันค่ะท่านผู้ชม ปีหน้าสิได้กินบ่หมากลำไยเบิ่งเนี่ยหมากเงาะบ่ได้กินดอกค่ะ
เงาะ
เอาสำหรับคลิปนี้คืนนี้เจอกันเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นจั่งใดพี่น้องสลบฝืนไปกัน <laughs> โอ้ยจังใดกะสู้ต่อสู้กันไหมค่ะท่านผู้ชมเลขมีเขามีหลุดแต่ว่าคันออกเบิ่นดูนี่ก็ไปบ่ได้คือจังอาจารย์แก้งค่อยว่าเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ